สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์กะจะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทาง เลขของแม่ FC ดอกไม้เด้อครับพี่น้องครับ เลขของแม่ก็ เป็นที่ทราบกันดีเนาะครับผมพี่น้อง FC ที่เป็นแฟนคลับแม่ FC ดอกไม้จะทราบกันดีว่าเพิ่นจะเห็นเลขอยู่ดอกไม้ทุกคืนวันพระครับพี่น้องเนาะหรือว่า วันพระที่ว่า เพิ่นขอครับพี่น้องเนาะเพิ่นไปสวดมนต์แล้วก็ เห็นตัวเลขครับผม มาแบ่งปันพี่น้อง FC ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดครับผม 16 พฤษภาคมครับ แม่เห็นเก้ากับศูนย์นะพี่น้องเนาะครับผม งวดก้อนนั้นเพิ่นเห็นเก้ากับหนึ่งครับ เอาเพิ่นเห็นศูนย์กับหนึ่งครับพี่น้องเป็นคู่ทาง งวดล่าสุดเพิ่นก็เห็นเก้ากับศูนย์กับเป็นคู่ทางอีกครับผม ครับ เลขฝันเพิ่นก็เกือบเข้าครับผม20ครับ เพิ่นเห็น ศีล15ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ0กับ9ครับ ศีล8เพิ่นบ่เห็นครับ เอาครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่า ดอกไม้ที่ฟังที่เป็นเห็นศูนย์นี่มักจะเป็นบนครับผมครับ เลขออก03ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมแม่ FC ดอกไม้ครับ เอาครับพี่น้องครับผมสินล่าสุดนี่ครับผม ผ่านมามือสองมือนี่ครับผม แม่เห็น เลขยี่ดอกไม้ครับเป็นต้นใดเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งให้ดีเด้อครับพี่น้องครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขแม่ FC ดอกไม้เก่ามาแชร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ครับผมที่เมตตาแนวทางครับให้กับเก่ามาเชียร์ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขแม่ FC ดอกไม้กันเลยครับ
เออ
แม่ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่ FC ดอกไม้ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแม่ ครับ ก็ เห็นแม่โทรมาหากะ น่าจะได้เลขแล้วเนาะแม่เนาะหรือจังไดครับผมเมื่อวันศีลที่ผ่านมาครับ
จ้า แล้ว ซึ่งฝันของมานี่
ครับผม โอ้ครับ
เป็นหยังเดี๋ยวนี้แม่เก้ามาเสียแม่พ่อจะอันมือฮอดมือวันโกนฝันทุกทีเลย
วันโกนก็ฝันแล้วบ่แม่
เป็น เออ แม่ฝันตะวันโกนแต่เมื่อคืนบ้านนี่ มื้อนี้วันตึงเขาว่ายามเช้าก็เป็นวันพระนะแม่ฝันแต่เมื่อคืนบ้านนี่
18บ่แม่
ฮะ
10วันที่18นะครับผม18 19 20ครับผม
จ้า วันพระ19จ้า
ครับ
แม่ก็เลยสิเล่าแต่ว่างวดนี้เห็นตัวเดียวคักแม่อันเก่ามาเชียร์แม่
โอ้เห็นตัวเดียว
จ้าบ่เห็นอีกเห็นอยู่แต่ว่ามันเป็นลางๆมันบ่ชัดเจนนะ
ครับผม ครับ
แม่สิเล่าเลยบ่
อัน ก็เดินแม่ลูกอันพอดีพอ FC ครับผม พอ FC เพิ่นส่งอันสลิปมาให้ว่าเพิ่นทำบุญอันโอนไปให้แม่ครับผมครับ
จ้า
ครับผมเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเด้อครับแม่ ครับครับผม
จ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่นโอนเงินมาให้
ครับ
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนเด้อชาตินี้
ครับผมครับครับ
อยู่ดีมีแรงโชคดีตลอดไป
ครับสาธุครับ
ตลอด ไปเด้อ
อัน
สาธุมันได้โชคได้ลาภอีกแน่เด้อ
ครับ เพิ่นก็เป็น FC รู้สึกว่าเพิ่นก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แม่ครับผมเพิ่นก็
จ้า
มีอายุแล้วก็เพิ่นก็ มักทำบุญครับผมเพราะว่าเพิ่นก็น่าจะ อันล่าสุดนี่เพิ่นทำบุญที่ว่าถวายเครื่องเสียงให้ปู่ปริศนาครับแม่ครับ
เงิน อ๋อ
ครับผม
คำเสียงหัดปูปริศนา
ครับ แล้วก็มาให้ทำบุญกับแม่นำครับผม
โอ้ จ้า
ครับ
โอ้แม่สิบอกเว้าให้เพิ่นฟัง ทำบุญงวดก่อนน่ะเพิ่นโอนมาให้ได้ไปทำบุญบวชนำเพิ่นเด้อเพิ่นอุปสมบทหมู่น่ะนะ
อ๋อ ครับแม่
บ่ได้ไปบวชนำเพิ่น10 องค์
ครับ
อืม ขอบคุณหลายๆให้ได้บุญนำกันเด้อบุญบวช
ครับแม่ครับผม
จ้า
ครับ เอาบัดนี้ก็มีแนวทางตัวเลขครับผมแล้วก็เลขความฝันแม่มา
เออ
ฝากพี่น้อง FC ครับ
แม่สิเล่าเลขให้ฟังบัดนี้
ครับผม
คืนนี้แม่สวดมนต์ขึ้นไปสวดมนต์ สวดมนต์บ่ทันพอเท่าใดเหลียวไปเห็นเลย เห็นเลขศูนย์เด้องวดนี้เลขศูนย์อยู่หม้องอันดอกไม้ดอกที่มันออกข้างบนแหมล่ะออกดอกนั่นแหมเห็นก่อนหมู่เลย
โอ้
บัด
ครับ
เออ บัดนี้บ่เห็นตัวใดอีกเลย จนว่าสวดมนต์แล้วเฮ็ดหยังแล้วก็บ่เห็น บัดนี้ยามมื้อเช้าแม่เลยมื้อเช้านี่แม่ไปทำวัดเช้าอีก
ครับ
แม่เลย ไปเห็นอีกคือเก่าเลขศูนย์แต่ว่าอยู่ดอกคนละดอกแหม มันได้อยู่ดอกนี้อีก
ศูนย์ทั้งสองดอกเลยแม่
อืมดอก จ้าดอกอันยามมันคืนนั่นก็เลยบ่เห็นมาเห็นดอกนี้เห็นดอกนี้ก็ชัดคือกันเลขศูนย์ เห็นเลขหนึ่งก็คือเลขหกแหละแต่ว่ามันบ่ชัดเจนแม่ล่ะมันบ่คือเลขศูนย์เลขศูนย์ชัดเจน
ครับ ครับผม
จ้า
เป็นศีลที่ผ่านมานี่เป็นศีล14หรือ15จั่งใดแม่15บ่
ที่นี่เป็นศีลดับเด้เพิ่นดับเดือนหก
ดับเดือน 6
ศีล 15ดับเดือนหก
15เนาะแม่เนาะ15คือกัน
จ้ะ 15ค่ำเดือน ศีลอันพระบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นศีลดับ
ศ ศีลดับศีลแรมเนาะแม่เนาะ
จ้ะศีล15
ครับผม เป็นเลขศูนย์เด้อครับพี่น้องครับ
ก็เลย เห็นแต่เลขศูนย์ตัวเดียว เลขหนึ่งก็คือเลขหกแหละแต่ว่ามันบ่ชัดเจน
ครับ
มันเป็นงูหัวซื่อมันบ่ชัดคือเลขศูนย์เลขศูนย์ชัดเจนทั้งยามคืนยามเช้าเห็นทั้งสองเลยทั้งสองดอกเลย
โอ้ศูนย์สองดอกเลยครับผม
ศูนย์สองดอกเลย
ศูนย์แรกนี่ศูนย์เคยที่ว่าแม่เห็นตลอดจะเป็นเลขบนครับผม
เลขบนคือเมื่อกี้นี่
ครับ <laughs> เน้นศูนย์บนครับ
เลขบนไม่มั่นใจ
โอ้แม่เน้นให้ศูนย์พร้อมครับผม
แม่เลขศูนย์
เลขฝัน20เลยแม่
แม่นอยู่
<laughs> ครับ
เลขฝัน20โอ้ยเที่ยก่อนกันเลขอันนั้นก็18เนาะแล้วออก 19
ครับเลขแม่นครับผมแต้มเดียว
20 บัดมาออก30 ซะ
เอา มาฟังเลขฝันนำกันครับผมบาดนี้
เอาเลขฝันบัดนี้แม่สิเล่าให้ฟังคืนวันโกนแม่ฝันว่าคือจังแม่นอนเล่นอยู่อันฮ่มไม้นี่ฝันแบบโบราณอีกแล้วแม่นอนเล่นอยู่ฮ่มไม้นี่ล่ะปูสาดนอนเล่นอยู่
ครับ อืมครับ
แล้วเสียงคนไห้แหมไห้ขึ้นบักแฮงหนึ่งแม่ก็เลยเหลียวลุกขึ้นเหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งแล้วเป็นเด็กน้อยผู้ชาย บ่นุ่งเสื้อผ้าซำนี้นั่งอยู่อั่นนั่งเฝ้ากองข้าวไห้ว่าซั่น
ครับ
แม่เลยฮ้องถามบักแฮงไห้เฮ็ดหยังแม่ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ ครับ
ไห้หาแม่มันว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ครับครับ
เด็กน้อยผู้ชายก็ว่าไห้หาแม่ซั่น แม่เลยถามว่าแม่ใด แม่แปรมันว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่ได้ครับครับ
แม่แปรมันว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่แต่นี่ไผเนาะบัดนี้
บัดนี้พอได้มันเว้าแล้วแม่ก็เลยนอนลงว่าสินอนเล่นคือเก่าล่ะ
ครับ
แล้วเห็นงูอยู่ปลายตีนแม่งูน้อยแม่ มันสิแล่นเข้าในแม่แหมมันละแล่นเข้าในแม่อีหลีแม่ตกใจจนตื่นย้านมันตอดแหม
โอ้ครับผม
นี่ล่ะ <laughs> แม่เลยอยากหัวแม่ฝันว่า ฮ้องหาแม่แม่ใดแม่แปรมันว่าจั่งซี้แหม
โอ
จัง้ว่าแปดคือแม่บ่
แม่แปรติแม่ แม่
แม่แปดนะ
แม่แปร
แปดคือแม่บ่
โอ้แม่แปด
แม่แปด
อ๋อลูกนึกว่าแม่แต่แม่แปด
งู งูนี่แม่ว่างูน้อยเด้บ่งูใหญ่เด้ก็มาเสียมันแล่นเข้าแม่
อืมครับผม แล่นมาทางขาติแม่
เออแล่นมาทางขาแล่นเข้าแม่แม่ล่ะย้านจนตื่นย้านมันกัดแม่มึงมันแล่นเข้าทางหลังเลยข้างหลังเสือเลยแหม
โอ้
ต้องมาเชื่อว่ามันอันงูนี่สิเป็นเจ็ดบ่ <laughs>
ครับผม ตอนนั้นน้ำเชี่ยว่างูไต่หลังกัน17เนี่ยตอนนั้นครับ
แม่ ค่ะ
อันนี้งูน้อยนะครับ
เออ เสือทั้งหลังเขาทั้งหลังในเสือเลยงูน้อยแต่ว่าบ่งูใหญ่เด้ แม่ว่าสิเป็นเจ็ด
ครับ มีเด็กน้อยพร้อม
จ้าแม่เลยว่าสิลองจับคู่ลองเบิ่งได้เก้ามาเสีย
ครับผม
เออจับเอาศูนย์ก่อนเนาะ
ครับแม่
แม่ว่าสิจับอัน08เด้แม่แปรนี่มันเป็นแปด
อ๋อ แม่แปรครับผม เด็กน้อย
08คู่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอา07งูคู่หนึ่ง
07คู่หนึ่ง
จ้ะ
นี่แหละครับ
จ้ะแล้วก็เอา18คู่หนึ่งสามคู่พอละ
18
เด็กน้อยมันเป็นสิเป็นหนึ่งอะนะ18ล่ะ
18 17ไปก็ได้แม่ ให้มันพอดีกัน
เอา 17สี่คู่
ครับผม สี่คู่ 08 07 18 17ครับผม
จ้ะ
แม่ ตีออกมาครับผมในความฝัน ครับ
จ้ะ
ลองเบิ่งครับพี่น้อง
อืม
แล้วก็เลขบูชาดอกไม้นี่ งวดนี้มีศีลอีกบ่แม่
มีอีกอยู่วันที่27ไปเบิ่งปฏิทิน
อ๋อมี ครับผม เดี๋ยว
เป็น
จังใดก็
ศีลคือเก่าล่ะ
ครับให้แม่มาย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม ถ้ายังเห็นศูนย์คือเก่านี่ก็มั่นใจเนาะแม่เนาะครับผม
จ้ะ มั่นใจ
ครับ
แต่ว่าวันนี้บ่มั่นว่าสิข้างบนข้างล่างแม่บ่มั่นเพราะมันเป็นสองดอกนะ
ครับ
แม่เลยบ่มั่นใจปานใดว่ามันทางล่างหรือทางบนนี่ล่ะก็บ่ อ่ะ
ครับผม นี่แหละครับ สังเกตเลขแม่ให้ดีเด้อครับพี่น้อง สองงวดผ่านมานี่
อ่า
ออกเป็นคู่ทางครับผม1กับ 0ก็ออกเป็นคู่ทางครับผม
อืม
เลขออก019 แล้วก็แม่ได้ล่าสุด
อืม
งวดว่างหันกับ9กับ0ก็เป็นคู่ทางครับผมออก903ครับแม่เน้น0เน้นบนพร้อมครับพี่น้องเนาะ
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นเห็น00ครับผม
อืมเป็น
หรือว่าสิไปบนไปล่างครับผม อันนี้เดี๋ยว จังใดให้แม่มา ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม เหลืออีกสิน วันที่27ครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขฝันก็ตามในคลิปเด้อครับผม แม่นอนอยู่แล้วก็มีเด็กน้อย ฮ้องไห้ครับผม แม่ได้ถามมาฮ้องไห้หาไผติฮ้องไห้หาแม่ แม่แปรครับผม แม่ก็เลยตีเป็น08ครับผมกับ07ครับเด็กน้อยครับพี่น้องเนาะ
<chuckles> แม่
แล้วก็ มา อีกตัวหนึ่งครับผม
อ่า
1 18กับ17เด้อครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็เห็น งูว่าจะไต่ขึ้น ขาแม่ครับผมทางหลังแม่แม่ก็ตกใจตื่นครับพี่น้องเนาะ ครับ
จ้ะ
ที่ซอยกันกับแม่เด้อครับผม เนาะ
<chuckles>
เลขแม่สังเกตเบิ่งกับเฉียดๆแต้มนี่เด้อครับผม
เสียดแต้มเอามา
ให้ 18ออก19ให้20ออก30ครับ
แมนอยู่
นี่นะ
<chuckles>
<laughs> ระวังเด้อครับพี่น้อง
หนึ่งก็มาเชียร์ตอนที่วันพระแปดเมื่อกี้นี่เนาะก็มาเชียร์แม่ฝันว่า
ครับ
อันแม่ไปยามไปเล่นบ้านอื่นน่ะนะ แล้วเขาเลยกลับบ้านไปเลยมันมืดก่อน
แม่นครับผม
แล้วพี่บ้านมาบอกว่าอยู่นี่ล่ะจะกลับเถอะ อันมันมืดแล้วนะจักหน้อยลูกเก้าเพิ่นก็ขึ้นมาดอกว่า <chuckles>
ลูกเก้า
มันออกเก่าแม่เลยคิดพ้อโอ้ยเลขเก่าอีหลี
เลขเก้าสองตัวเลยเนาะแม่เนาะ
เออ
9กับ0
เออ
เดี๋ยวรอให้แม่ฝันอีกครับผม แต่ว่าฝันเมื่อกี้นี่ก็น่าจะตีเป็นเลขได้อยู่แม่ครับผม
จ้ะ
พี่น้อง FC ตีซอยแม่ได้อครับผม
แม่นอยู่
มีดอกไม้
อืม
มีเด็กน้อยมานั่งไห้ครับผมแล้วก็งูไต่แม่ ตัวหนึ่งงู
อ่า
ครับ
งูไตงูเข้าหลังแม่เลยแล่นเข้าทางหลังเลย
ครับผม
อืมแม่ใจหนึ่งแม่ก็คิดว่าในใจว่าเลขมันเข้าแล้วบ่คิดในใจหนึ่งสินะมันก็มาเสีย
อ๋อครับ เอาลองเบิ่งครับผมพี่น้อง FC ทั้ง พี่น้อง FC ที่รอคอยครับพี่น้องเนาะลองพิจารณาเบิ่งไปนำกัน กับแม่
จ้ะ
ดอกไม้ครับ เอา
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ลูกก็ขอบคุณแม่เด้อครับผมที่มีแนวทางดีๆมาแบ่งปัน
จ้ะ
เก่ามาเชียร์แล้วก็ให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังนำครับผมเป็นโชคเป็นลาภนำกันครับ
จ้ะ
สิรบกวนแม่ส่ำนี้ล่ะครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมก็ตามในคลิปเนาะครับผมว่าแม่เห็นเลขอยู่ดอกไม้0ครับผม เห็นเลข0ทั้งสอง ดอกเลยครับพี่น้องเนาะ เห็นเลข0ฟังที่ว่าเคยออกเลขบนครับผมแล้วก็สอมาเพิ่นก็ไป เบิ่งอีกหรือว่าไปสวดมนต์อีกก็เห็นเป็นเลข0คือเก่าครับพี่น้องเนาะเลข1กับเลข6เป็นเลื่อนๆล่างๆอยู่ครับผมแม่บ่เอามาครับผมมาบอกให้ฟังเพราะว่าบ่ชัดเจนคือ0สำหรับเลขความฝันก็ ตีซอยกันเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็ตีมา08 07 18ครับผมเขามาแชร์กันเลยให้มันครบ4คู่ก็เลยเอา17ไปนำครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เด็กน้อยกับลังเทียก็เป็น7เป็น1ครับผม17 13ครับพี่น้องเนาะครับเอาท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันงวดวันที่1มิถุนายน66จังได๋สินหน้าจังคอยมารับชมรับฟังเป็นโค้งสุดท้ายกับแม่ FC ดอกไม้เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ